สวัสดีเมน อ่าแล้วก็สวัสดีพี่ๆนาๆน้องๆ ทุกคนนะครับเดี๋ยว เออนี่ก็เป็นคลิปที่สองนะผมจะสอนวิธีเปลี่ยนมัด มัดไฟ เอ่อสกูปปี้ไอนะครับ เอ่อ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราทำการรื้อฝั่ง มัดไฟก่อนนะครับ เอ่อผมไม่ได้ถ่ายไว้ตอนรื้อแต่ว่าก็ถ้า ใครที่อยากจะซ่อมรถเองก็พอมีทักษะอยู่แล้วนะครับก็ให้รื้อ เอ่อฝาครอบ จานไฟออกมาก่อนแล้วหลังจากเรารื้อปุ๊บเราก็จะเจอกับใบพัดซึ่งมันครอบ เอ่อล้อแม่เหล็กอยู่อีกทีหนึ่งเนาะเราก็ทำการดูดล้อแม่เหล็กออก เมื่อเสร็จปุ๊บก็ เตรียมของอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นอะไรเบิกมาใหม่แล้ว ตัวนี้อะไรก็ครบแล้วตอนนี้ เรา รื้อมาเสร็จเราก็ทำการทำความสะอาดสักหน่อยนะครับล้างล้างมาสักหน่อย ก็ น้องๆไหนก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับตอนนี้แค่ล้างทำความสะอาดให้มันเออฝุ่นอะไรออกให้หมดก็ เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องถึงกับว่า ต้องมีน้ำยงน้ำยาอะไร แต่หากว่าสบุกสกปรกมากกว่านี้นะครับก็ ใครมีน้ำยาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำความสะอาดมันสักหน่อยเพื่อที่จะ ดูแล สะอาดตาหน่อย เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขอบขอบข้างๆข้างนอกอะไรก็ เอาเท่าที่เราทำได้นะครับ แล้วก็หลังจากเราล้างเสร็จนะก็ ล้อแม่เหล็กมันจะเกิดสนิมบ้างอยู่แล้วแหละ เราทำความสะอาดด้วยการเอากระดาษทรายก็ได้นะครับขัดสักเล็กน้อย อ่ะเราก็ขัดขัดมันสักหน่อยนะมันหน้าตามันก็ดีขึ้นแต่ว่าก็ไม่ต้องเน้นมาก แล้วก็ เดี๋ยวทำการประกอบ ชุดไฟกลับไปนะครับ ก็ให้เราเอาเอ่อ หน้านี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้จำเมื่อกี้ โทษทีขอโทษที มันจะต้องรูตรงตรงนี้ ซึ่งจะต้องเอาฝั่งนี้เข้าไปอ่าใช่ จะโชว์อาซะแล้วอ่าคราวนี้ก็ มันจะมี ยางกันฝุ่นนะให้เราเอามันเข้าไปในเห็นไหมมันจะมีตำแหน่งอยู่ซึ่ง เราก็สอดเข้าไปให้มันเข้าล็อก แล้วก็ เอาชุดนี้นะครับ เวียนไปออกฝั่งนู้น อ่าสอดเข้าไป จับทางให้มันก่อนนะครับแล้วก็เส้นนี้ เราก็พามันไปใต้ฝั่งนู้นนะครับใต้เอ่อ กองอากาศเนี่ยครับ ใต้ของกองอากาศก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะครับเป็นเป็นเป็นขา ดักสายไฟเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการ ใส่ล็อกกลับเข้าไปนะครับ ตำแหน่งเดิม อ่าและหลังจากเราใส่ ไม้ข้าวต้มกับตัวล็อกอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราเอา ล้อแม่เหล็กที่เราทำความสะอาดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาใส่ให้ตรงตำแหน่งนะครับจะมี ตำแหน่งริม ก็อยู่ตรงนี้ก็หาดูนะครับอยู่ตรงไหนก็ ยังไงก็ต้องใส่ท่านี้ท่าเดียวครับมันจะบังคับเรา ทำการร้อยน็อตล็อกเข้าไปครับ ก็ให้เราทำการใส่พัดลมกลับไปนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็ลองหมุนเช็คดูนะครับว่ามีการเสียดสีหรือว่า อะไรหรือเปล่าก็ลองหมุนดูแล้วกันครับถ้าไม่มีเสียงอะไรที่มันไม่พึงประสงค์ก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับโอเค อ่าหลังจากนั้นเราก็ลอง ให้เราเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง กันดูครับ ตัวนู้นก็ปลั๊กคู่ปลั๊กก็จะอยู่นู้นนะครับอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เส้นนี้คู่ปลั๊กก็อยู่ตรงนี้ เมื่อเราร้อยได้ก็ ให้เราทำการ ใส่ขั้วแบตกลับครับ
ไม่ไม่สวมแหวนก่อน
ใส่ขั้วแบตเสร็จแล้วก็ลองลองสตาร์ทดูนะครับ ผิดพลาดประการใดตรงไหนก็ขอไปด้วยนะครับ เราก็ลอง โอเคนะครับ นี่เราก็มาทำการใส่ถ้อยเสียครับ โอเคเมื่อสตาร์ทติดแล้วก็ ทำการประกอบกับ เข้าที่นะครับอะไรถอดจากไหนก็ใส่ไว้ที่เดิมแค่นั้นง่ายๆอย่าเผลอเอาเบาะไปไว้ที่ล้อก็เอ็นเราใช้ได้ครับจบ